เยี่ยกลับมาอยู่กันต่อครับกับ Live@G นะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยซุปเปอร์กาแฟครับแจกทองทุกวันแจกหนักทุกเดือน
ครับ เย้
แจกสนั่นสิ้นปี
เอขอบคุณมากๆเลยฮะผมครับ
แม่แล้วก็ตอนนี้ครับคุยครับรุจครับซุปเปอร์กาแฟนี้เขาก็อยากจะช่วยคนไทยจากสภาวะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะฮะเลยอยากจะมอบโชคให้กับคนไทยครับทั้งประเทศเลยเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
นี่โดยซุปเปอร์กาแฟแจกทองวันละ 10,000 เดือนละ 100,000และแจกสิ้นปีอีก
ครับ
1 ล้านรวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
สุดยอดเลยเดียวครับวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆนะฮะ
ครับ
ครับ
เพียงแค่ส่งชิ้นส่วนซองเปล่าครับเป็นซองเล็กเนี่ยแหละฮะนะฮะส่งมาเลยครับที่ตู้ปนนะฮะ25ปนฝศรีนครินทร์วิโรธแขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ10117ครับนี่ส่งได้เลยตั้งแต่วันนี้นะฮะหมดเขตนู่นน่ะ
ครับผม ครับผม
ครับ
15 ธันวาคมสิ้นปีครับ
โอ้ยโอ้โห
ทานกันทุกวันอยู่แล้วทานก็
ครับ
ฮะ
ส่งไปวันละซองวันละซอง
ครับส่งไปเรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ยังไงมีลุ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่เว็บไซต์
ถูกต้องครับ
supercoffeethai.com นั่นเองครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
เอขอบคุณมากๆครับสุดยอดเลย
ตอนนี้มาอ่านประเด็น SMS ของเราในวันนี้กันหน่อยดีกว่าว่า
ครับ
ครับ
เพลงประกอบละครที่คุณกำลังอินตอนนี้
ครับผม
เพลงอะไรกันบ้าง
ครับ
อ่ะมีทางฝั่งผมนะครับบอกว่าเพลงเรื่องจริงในหัวใจของพี่รุจค่ะ
ครับ อ๋อ
อินอิน
ละครนะครับ
นี่
ครับ
มันกามเทพ
ชอบเรื่องจริงในหัวใจของพี่รุจเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ครับผม
เสียงนุ่มมาก
ครับมันกามเทพนะครับอ่ะมาดู
ครับ
รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับของน้องกันนภัทรนะครับอันนี้เป็น
น่า สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ตอนที่สี่ใช่ครับ
นะครับ
คุณชายอะไรนะคุณชายอะไรนะตอนที่สี่
เพลง
คุณชายรัชชานนท์
อ่า
รัชชานนท์
ที่เขาไปอยู่ในป่าไง
ครับผมนั่นแหละนะครับก็
นั่นน่ะที่น้องแต้วพูดอีสานน่ะ
จำ <laughs> ได้แต่นางเอกนะพี่
จำได้แค่เนี้ยพระเอกชื่ออะไรผมยังไม่รู้
<laughs> ครับผม
เพลงของพี่คลุย
<laughs> ครับ
จะออกทางไหนบ้างคะ ก็มีนอกเหนือจากวิทยุทีวีแล้วก็จะมีทางตู้เย็นแล้วก็ทางตู้ผ้าด้วยที่เราจะออกกัน เรียกว่าหลากหลายช่องทางที่คุยจะไปนะครับ
เข้าไปกดไลค์ Facebook ของผมได้ครับคุยวชิรกฤษนะครับ
ครับ
search เลยครับ KLUI นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเรื่องของเพลงผมเนี่ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ยอะไร อะไร
พี่ครับ
ติดตามทาง Facebook ได้
อะไรเนี่ย
message ครับพี่
นะฮะ โอเคครับ message นะฮะเพลงอย่าบอกฉันว่าให้ไปของชินชิน
ครับ
เอาชิน
วุฒิ
โอ
วุฒิ
้
เปิดไปเมื่อกี้นี่เอง
นี่ตอนคุณชายรณพี
ครับชอบเพลงเธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้นี่ของพี่แหนมนะครับ
ครับ
นี่
ใช่ใช่นี่ก็เป็นของ
ใช่ ของสุภาพบุรุษจุฑาเทพเหมือนกัน
เนี่ยสุภาพบุรุษเหมือนกันครับ
อันนี้เหมาเลยรักแท้อยู่เหนือกาลเวลา
ครับ
ทั้งห้า
ชอบทั้ง5 เวอร์ชันเลย
เวอร์ชันเลย นะครับ
นะฮะแล้วก็มี
ครับ
ชอบน้ำตาลาไซของแผลเก่าชอบมากเพลงประกอบละคร
เฮ้
น้ำตาลาใส
แล้วก็มีเรียมเหลือทนแล้วนั้น
แผลเก่าผมชอบเพลงนี้คู่กรรม
ครับ
วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผื
ที่ทางช้าง
ครับ
อก
แต่ตอนนี้ตอนนี้บอกว่าเพลง
ที่เป็นพี่เบิร์ดเล่นกับพี่กวางกมลชนกอ่ะ
ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นเพลงละครนะผมขอเลือกเพลงพี่เบิร์ดเพลงใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
เพลงอะไร
เพลง ละครเรื่อง
วันนี้ที่
วันนี้ที่รอ
โอ
รอคอย
คอยตอนนี้กำลังฮิตมาก
้ พี่เบิร์ดเคยเล่นแล้วดังมากๆนะ
คือ ใช่ครับตอนนี้นี่คือผมเปิดไอจูนทีไรเจอแต่เพลงพี่เบิร์ดครับอันดับหนึ่งตลอด
ครับ
โอ้เห็นบอกว่าคุณอ๋อมพระเอกของ
ครับ
ใช่ครับ
เวอร์ชันนี้ต้องโทรหาพี่เบิร์ดเลยนะ
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
ปรึกษาว่าแบบว่าบทนี้จะเล่นยังไงให้ได้เจ๋งอย่างพี่นะตอนนั้น
จะเล่นยังไง ใช่เพราะว่าตอนนั้นคือดังแบบสุดๆผมเคยดูด้วยเป็นละครเรื่องไม่กี่เรื่องที่ผมเคยดูนะ
สุดๆแล้ว เหยียบ
คือเวลาที่ตกลงไปในท้องร่องกับนางเอกเนี่ย
ท้องร่อง
ควรจะทำตัวยังไงเงี้ยเหรอ
ครับท้องร่อง
นั่นเป็นเรื่องคู่กรรม
ใช่รู้สึกว่าจะชื่อเพลงมีไหมใครสักคน
เอา เป็นบ่อน้ำเหนือพี่
โอ้ไม่คุยไม่ฟังฝั่งนี้
ครับ อ่ะ เพลงพี่เบิร์ดชื่อว่าเพลงมีไห ใครสักคน
ครับผม
เราก็พยายามป้อน
นะครับ
ใช่ครับ
ข้อมูลมา
ก็ยังไงก็ถ้าใครที่
อ่ะเถียงกันก่อนเลยครับ
ชอบเพลงไหนนะครับที่เป็นเพลงละครนะครับแล้วกำลังอินอยู่นะครับก็อย่าลืมส่งเข้ามาเยอะนะครับ
ครับ ฮะ
กินซุปเปอร์กาแฟดี
เราจะ มีรางวัลให้นะครับกับอะไรนะนี่ครับแผ่นซีดีนะครับผม
อัลบั้มเพลงประกอบละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับมีครบทุกเพลงอยู่ในนี้เลยนะฮะ
ถูกต้อง ขอบ ต้องครับขอบคุณแกรมมี่บิ๊กด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะ
เอาล่ะ
ตอนนี้ครับมา
อ่ะต่อเลยครับผมกินแก้วสองละ
<laughs> รอคืนนี้นอนไม่หลับนะครับพี่
ครับผม
กินมากเกินไปแต่ว่าของก็ดีจริงนะเราไปฟังเพลงดีกว่าเพลงนี้มีน้องขอมาทาง
ครับ เพลงอะไรดีฮะ
SMS ด้วยนะฮะเป็นผลงานเพลงล่าสุดจากโดมจารุวัฒน์แชมป์เดอะสตาร์ 8นะ
ครับ ผมชอบเพลงนี้
ทำไมฮะ
เพราะว่า MV โดนมากจริงๆ
อ๋อเออใช่
ที่คุณโป๊ปเล่น
ครับ
เล่นเป็นคนพิการด้วยแล้วก็โดนเหมือนผู้หญิงแบบทำร้ายจิตใจซึ่งผู้หญิงคนนี้ผม
ใช่ครับ
ครับ
พูดได้คำเดียวว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยตายทรมานแน่นอน
สวยมาก ทำไมครับ
โอ้โห
เพราะว่าเขาเป็นคนพิการไงไปทำร้ายจิตใจคนพิการนี่อย่างบาป
แต่สุดท้ายแล้ว ตอนจบมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องไปดู
ครับ
อ๋อ
แต่ผมจะบอกว่า
มันมีเรื่องราว
เออนี่ ดีมากเลยวันหลัง
นางเอกเนี่ย
คือคนที่เล่น MV AB Normal ใช่ครับ
เป็นคนเดียวกับที่เรียก MP Normal
ที่พี่คุยปลื้มมากนะครับใช่ครับ
เป็นประเด็น
อ่ะแกะทางเองดีกว่า
เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
ก็เลยครับเดี๋ยว
ไปชมเพลงนี้
เรื่องจริงเรื่องสุดท้ายใช่ไหม
ผมทานนะ
ครับจากโดม
ใช่ครับของ
จำไว้
จารุวัฒน์
โดมครับ
ว่าอย่าทำร้ายคนพิการครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าคุณจะตายทรมาน
ครับผม
แกะอีกสองทาง